เปิดพัดลมให้ลุงก่อนค่ะ มันร้อนค่ะ เปิดพัดลมก่อนค่ะ เปิดก่อนค่ะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งค่ะ อันนั้นเลขศูนย์ค่ะ โอ้ยเนาะมาตดปูดปูดเถอะเนาะแม่เอ้ย
ท่านได้ขี่เนาะ อันใกล้เขาก็เฮ็ดหัวออกเสียงออกเบิดเอาไปมาบ่มีเสียง
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วโนโนไม่เอามันเย็นแล้วค่ะ
ที่บ่มาก็ตั้งใจมาหลอก ตัวให้ฮักก็ตัวให้น้อง
อ่ะตีลังกาตีลังกาเลย ตีลังกา ตีตีเลยเออเออ <laughs> เอาตีไหมตีไหม ตีลังกาไม่เร็ว
อ่า
ตีลังกาไม่เร็วเร็ว
อาจารย์ อ่า
พี่หลอก
อ่า
พี่หลอก
อ่า
พี่หลอกคุณยายเฮียผมให้ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ยัง
ยังไม่เสร็จ
อีกก่อน
มันผู้ใดนี่แม่เบิ่งดู
เอ้ ย
โอ้แม่แม่แม่น้องเพชรบ่น้องเพชรกับน้องพี่พลอยตัวนี้ ผู้ใดเฮ็ดล่ะคือเปลี่ยนสิ
ยายพรยายพรส่งมาเลย ของพร
ที่รถไปไส ที่รถไปเที่ยวพัทยาติ
ข่อยเฮ็ดเป็นจังซั่นข่อยบ่ถึงรางวัลที่หนึ่ง ข่อยเฮ็ดภาพจังซั่น อ่าไอ้จังไหนก่อนจังไหนก่อน
ฮ้อน
เอองามงามแหงแงงแหงงามได้ยินบ่เพิ่นอยากเต้นเออเออแหงแงงแหงงามลูกมีดฟังบ่ออกสิล่ะแหงแงง
ไม่
ว้า
อ่ะเอาเฮงแง่งไหมเฮงแง่งให้ลุงไหมเบิ่งเร็วเฮงแง่งเฮงงาม
แหงแงงแหงงามจึ๊ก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  เออเดี๋ยวหนาวอ่ะจึ๊ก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 
เอาหันมาทางลุงไปเบียลุงบ่เห็นเร็วเอาเฮงแง่งเฮงงามเฮงแง่งเฮงงาม
จึ๊ก เออเดี๋ยว
นั่นล่ะ
อะไร อะไรคะ เอาหนังสือเอาหนังสือเอาหนังสือมาเลยแม่มาอ่านได้แล้ว
อะไรคะ โอ้จ้าจ้าเจ้าเจเจ้าเจ้า
เออหนังสือมาอ่านเลยยาย
พี่กีฬา
อายกมาให้หมดเลยคุณยายคุณยายเอาหนังสือคุณยาย นั่นแหละนั่นแหละ เราต้องสอนเขานี่คือหนังสือมามาลูกมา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 ดูนี่
เอามาอ่านหนังสือเร็วอ่านหนังสือค่ะ
มาดูนี่มาดูนี่นี่มีไก่ด้วย นี่ เนี่ยเอามาค่ะเอามาค่ะกีตาร์มาค่ะอันมันมีอันเดียวค่ะไม่ให้ค่ะ โน่นี่ค่ะนี่ นี่เอามา นี่นี่อะไรนี่ปิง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 ทำอะไรขอโทษค่ะเห็นไหมขอโทษค่ะ เห็นไหม อันนี้คืออะไร เอออันนี้อะไรลูกรักหมามี รักแม่ รักแม่แอนแล้วนี่คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ไม่ยอมนี่ no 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 นี่นี่นี่ไม่เห็นไหมอึบวางไว้ อันนี้คืออะไร ไม่ใส่หน้ากาก
ใจ
ฮัชนั่น
ใจกัน
เออนี่นี่เอาใจเอาจี้ไม่ขอรู้เรื่องจิ๊บอ่ะวางไว้ อันนี้คืออะไร no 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 เตือนแล้วอยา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 อืมอืมเห็นไหมอืมอ่ามันมันหายไปแล้วลูกมันหายไปแล้ว โอ้จริงจริงจริงเยอะจริงจริงนี่เออหนูดูนี่หนูดูนี่เตือนแล้วนะอยาอยาอยานี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่พี่ปิงทำอยาอยาอยาน่าเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่อยาอยาอยา ว้าวไฟดูดเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเอาอะไรไปจิ้มไม่รู้นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ ไฟดูดเฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมนี่อะไรนี่ แม่บอกว่าอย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 าเห็นไหมแม่แอนบอกอยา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  วิ่งไปหายายช่วยด้วย อ่า เออเห็นไหม อืมน่ากลัวไหม ว้าว เออไหน มักแท้ๆนี่มองไฟดูดนี่ อันตราย อันตราย นั่น
จน
อืมอย่านะ no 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 เห็นไหม น่ะเห็นไหมหนูกำลังจะอ่านหนังสือไปแล้วนะคะตอนนี้หนูเริ่มหันมาใส่หนังสือแล้วนะคะอืมไม้ไม้นี่อะไร นี่อะไรนี่แม่เป็นไรเนี่ย แม่ปวดหัว โอ้ยแม่ปวดหัวน่ะเห็นไหมไปเป่าให้แม่หน่อยเป่าให้แม่หน่อยลูกเป่าให้แม่หน่อยเป่าให้หน่อย โอ้เป่าเป่าเป่า เป่าหัว เออเอาเป่าเป่า เป่าเนี่ยเป่าแม่เจ็บหัว นี่นี่นี่หัว หัว หัวเนี่ยหัว หัว เออน่ะเจ็บหัว เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อยโอ้ยหาย
ยุ่ง
อืมไหน อืมเออตาตานี่ตา เออเป่าหัวมายายเป่าให้ หายอ่า
เป่า
เป่าเป่า หายโอ้ยหายหายแล้ว อืมหายไหนดูอะไรอีก กินอะไรเนี่ย มัมมัมอะไร มัมอะไร โอ้ no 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 ห้ามกินห้ามกิน ลูกปัด มันจะติดคอ เห็นไหมใครกินลูกอม เออนั่นแหละใครกินลูกอม มันติดคอ no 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 นะ no no นะ อ่าเห็นไหม no no ปึ๊บ ฮะ อันนี้ใครกิน อันนี้พี่โอโต้ เออ น้อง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 พลอยกับน้องเพชรบอกว่าอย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 า no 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 ห้ามกินมา ไหมไหนไหน เออยาอยาอยาห้ามกินนะอยาอยาอยากินไม่ได้ เออ กินไม่ได้ เออนี่ตาตาร้องไห้ อันนี้เป็นไรเนี่ย โอ้ยร้องไห้ โอ้ยร้องไห้ทำยังไง ร้องไห้ ไปปลอบเนาะไปปลอบเนาะโอ้ยไม่ร้องนะไม่ร้องนะ ตา ร้องไห้โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้องนะหนูทำสิหนูร้องไห้สิ อืม อืมคนนี้ไม่ได้หนังสือก็เลยไม่เอา